การที่พวกเราจะมารู้แจ้งต่อจิตได้เราต้องถอยเข้ามาถอยเข้ามา โดยการเห็นว่า เสียงนี้ที่พูดนี้มันไม่ใช่เรา มันพูดของมันเอง มโนภาพที่นึกอยู่นี้ไม่ใช่เรา มันนึกของมันเอง อารมณ์ที่เป็นอารมณ์สุขบ้าง มันก็สุขของมันเอง อารมณ์ทุกข์บ้าง มันก็ทุกข์ของมันเอง อารมณ์ทั้งหลายมันทำงานเอง แม้แต่เรามารู้ว่า อาการที่รับรู้อยู่นี้มันก็รับรู้ของมันเอง ความจำมันก็จำของมันเอง เอ้าแล้วเราอยู่ไหน เนี่ยความรู้แบบนี้แหละให้จิตตอบนะ พวกเรา จะต้องเข้าใจวิธีการที่จะรู้แจ้งจิต และมันพร้อมที่จะรู้แจ้งจิตได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นยันหลับเลยปฏิบัติ ด้วยวิธีการฟังเทปอาจารย์ การฟัง ความรู้หรือวิชาจิตนี้ ฟังบ่อยๆ ฟังจนมันคุ้นชิน ฟังจนมันเคลียร์ ฟังจนกว่ามันจะโล่ง สังเกตนะ ถ้าพวกเราจับหลักได้ถูกมันจะโล่ง ถ้าจับหลัก ผิด มันจะหนัก มันจะวุ่นวาย ถ้าจับหลักถูกมันจะโล่งตลอดเวลา แต่ถ้าจับหลักผิดมันจะโล่งเป็นบางครั้ง <laughs> แล้วมันก็ทุกข์ มันอาจจะโล่งแป๊บหนึ่งมันก็ทุกข์ทั้งวัน <laughs> ใช่ไหม แต่ถ้ารู้แจ้งได้เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะโล่งตลอดเวลาเลย